ชาวราศีพิจิกทุกท่านภายในช่วงของเดือนพฤศจิกายน ไปจนถึงเดือนธันวาคมนี้นั้นทุกท่าน ไม่ต้องกังวลหรือไม่ต้องละแวงอะไรเพราะว่า จะมีดวงดาวพระศุกร์นั้นเข้าสู่ในราศีธนู จะเป็นโชคเป็นลาภของชาวราศีพิจิกในช่วงนี้การที่ดวงดาวนั้นย้ายเข้าสู่ในตำแหน่งตราอธิบดีในช่วงนี้ก็ถือว่าในด้านของการเงินนั้นจะมีความมั่นคง ในรอบของสองเดือนนี้และจะมีดวงชะตาของท่าน จะมีความรุ่งเรืองมีความสำเร็จได้ แต่ก็ต้องระวังเพราะว่า ดาวที่มีการโคจรอยู่รอบๆอยู่นี้จะส่งผลให้ท่านนั้นอาจจะต้องระวังหรืออาจจะต้องออกเดินทางไปต่างจังหวัด หรืออาจจะไปถึงต่างประเทศก็มี แต่ละอย่างนี้คือท่านอาจจะต้องทำงานเป็นทีมหรือว่าเป็นส่วนตัวก็เป็นไปได้ ในช่วงนี้ท่านอาจจะต้องรับผิดชอบหรือบางสิ่งบางครั้งนั้นอาจจะต้องทำด้วยการพิถีพิถันรอบคอบชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือนนี้ จะมีดีมากกว่าเสียดังนั้นก็อย่าไปเครียดอะไร หรือว่าอย่าไปกังวลอะไรในช่วงของดวงดาวที่เหลือนั้นก็จะส่งผลให้กับชาวราศีพิจิกนั้นได้พบกับสิ่งดีๆในช่วงนี้เราก็ขอเชิญท่านเข้ามารับฟังคลิปของเราในช่วงของสองเดือนนี้คือในเดือนของพฤศจิกายนไปหาเดือนธันวาคมนี้ ว่าจะมีดาวอะไรเคลื่อนย้ายกันในช่วงนี้เราก็มาเริ่มต้นกันตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนั้นจะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีธนู ซึ่ง จะทำให้ดวงชะตาของท่านนั้นมีความเจริญรุ่งเรือง ในเรื่องของดวงชะตานั้นก็จะมีความสำเร็จอีกมากมาย ดังนั้นการที่ชาวราศี พิจิกนั้นจะทำอะไรในช่วงนี้ก็ถือว่าจะเป็นผลดีกับตัวของท่านบางท่านนั้นอาจจะต้องออกเดินทางไปเจรจาเกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน คุณอาจจะมีโอกาสได้เงินจากการไปติดต่อในครั้งนี้ในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาและวาสนาของชาวราศีพิจิกนั้น ก็จะส่งผลดีให้กับตัวของท่าน ในเรื่องของสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้น ท่านอย่าเป็นคนที่เรียกว่าโลเลหรือว่ามีการท้อแท้ ถ้าหากว่าท่านมีการเบื่อหน่ายเกี่ยวกับในเรื่องการงานจะทำตัวของท่านนั้นให้มีอารมณ์หงุดหงิดหรือมีการเฉื่อยชาได้เพราะฉะนั้นท่านอย่ามีการท้อถอยแต่ชาวราศีพิจิกนั้นท่านเป็นคนที่เรียกว่าสู้งานอยู่แล้วการทำงานของท่านนั้นก็จะมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัด ในเรื่องของดวงดาวต่างๆที่มีการโคจรอยู่ในช่วงนี้ก็ถือว่าให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยอาจจะมีเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกได้ในช่วงของเดือนพฤศจิกายน ในช่วงของวันที่เก้าที่ดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีธนู ในช่วงนี้ท่านจะติดต่ออะไรในเรื่องของการงานก็จะเป็นผลดีเป็นผลสำเร็จเกิดขึ้นท่านจะพบกับคนอยู่ส่วนมากท่านจะเจรจา หรือว่ามีการต่อรองอะไรในช่วงนี้ก็จะเป็นผลดีกับตัวของท่าน ท่านพูดท่านจาอะไรก็จะมีคนนับหน้าเชื่อถือตานับหน้าถือตาท่านอยู่เสมอ การที่เรียกว่าท่านไปเจรจา ในเรื่องของการงานการเงินก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในเรื่องของเอกสารต่างๆชาวราศีพิจิกก็ทำได้ในช่วงนี้ ถือว่าในเรื่องของการงานการเงินนั้นท่านมีประสบการณ์ที่ดีท่านเป็นคนที่พูดจาไพเราะอ่อนหวานมีคนให้เกียรติกับตัวของท่านในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงานจะไม่มีปัญหาอะไร ท่านเคยไปสมัครงานอะไรเขาไว้ในช่วงก่อนนั้นก็ถือว่าในช่วงนี้จะมีงานทำที่ดีดีกว่างานที่ท่านเคยทำอีกต่างบางท่านคิดอยากจะย้ายงานในช่วงก่อนนั้นแต่ในช่วงนี้ท่านก็มีโอกาสถ้าหากว่าท่านจะย้ายงานก็จะเป็นงานที่ดีเกิดขึ้นกับตัวของท่าน ถือว่าในเรื่องของการงานดีการเงินก็อีกเช่นเดียวกันท่านจะ มีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านหลายช่องทางจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะเป็นผลดีเกิดขึ้นไม่ว่าท่านจะค้าขายอะไร หรือท่านจะขายทางออนไลน์ก็จะมีออเดอร์เข้ามาหมุนเวียนหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านจะจับจ่ายใช้สอยเงินของท่านก็ จะหมุนเวียนเข้ามาอยู่เรื่อยๆแต่ท่านก็มีรายจ่ายอยู่บ้าง เปรียบเสมือนเป็นเงาตามตัวท่านได้มีรายรับท่านก็ต้องมีรายจ่ายบางสิ่งบางอย่างของใช้ในครอบครัวหรือในบ้าน อาจจะมีการสูญเสียหรือว่ามีการผุหรือว่ามีการเก่า อาจจะใช้การไม่ได้ท่านก็จะต้องไปซื้อหรือว่าไปหามาอันนี้ก็ถือว่าเป็นรายจ่ายธรรมดาไม่มากไม่มายบางทีบางท่านนั้นออกรถมาใหม่ๆหรือว่าออกรถป้ายแดงอาจจะมีโชคมีลาภอีกต่างหากในช่วงนี้ให้ท่านดูทะเบียนบ้านหรือทะเบียนรถ อาจจะปรากฏเป็นโชคเป็นลาภเกิดขึ้นกับตัวของท่านบางท่านนั้นอาจจะร่ำรวยโดยที่ท่านไม่รู้เนื้อรู้ตัวมาก่อนเงินทองนั้นก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาท่าน โดยที่ท่านไม่ได้ตั้งอกตั้งใจก็เป็นไปได้ ในในเรื่องของโชคลาภก็ถือว่ามีอยู่ในช่วงนี้ดวงของท่านก็ถือว่าดี บางท่านนั้นก็ไปได้งานที่ดีมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาหาท่านอยู่ตลอดอันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกอย่างหนึ่งบางท่านก็ไปได้มรดกตกทอดมาจากบรรพบุรุษที่มอบให้อันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภบางคนก็มีโชคในด้านของการขายที่ขายทางในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านใดที่เคยบอกขายที่ขายทางไว้จะมีโอกาสที่ดีจะมีคนเข้ามาดูและก็จะมีคนสนใจเข้ามาติดต่อถามไถ่ในเรื่องของราคาหรือว่าที่เขาต้องการ ท่านก็จะขายได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสทองอีกเช่นเดียวกัน บางท่านนั้นบอกขายมานานก็คิดว่าจะขายไม่ได้แต่ช่วงต่อไปนี้ท่านจะขายได้และจะได้เงินได้ทองมาเป็นกอบเป็นกำอีกต่างหากก็ถือว่าเป็นดวงเป็นโชคเป็นลาภของชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ การทำมาหากินดิ้นรนนั้นท่านก็ถือว่าไปได้รอดบางคนนั้นก็มีงานใหม่ๆเสริมเข้ามาบางทีงานที่คนอื่นทำไม่ได้ท่านก็รับอาสาทำท่านก็ทำได้และจะเป็นงานที่ดีและมีชื่อเสียงกับตัวของท่านอีกต่างหากถ้าหากว่าท่านใดชอบทำงานเกี่ยวกับต่อตู้ต่อโต๊ะต่อเฟอร์นิเจอร์ต่างๆอันนี้ท่านจะมีชื่อเสียงและจะมีฝีมือที่โดดเด่นจะมีคนติดสอยห้อยตามจะมีคนสั่งซื้อสั่ง จองกันอย่างมากมายรู้สึกว่าดวงของท่านจะดีในเรื่องของการทำตู้ทำโต๊ะต่อตู้ต่อเตียงอันนี้ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกอย่างหนึ่งบางท่านชอบทำงานเกี่ยวกับรับเหมา ก่อสร้าง สร้างบ้านสร้างถนนหนทางอันนี้ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่ๆก็มีท่านก็ทำได้ โดยเฉพาะท่านจะมีลูกน้องอีกมากมายมีคนคอยรับใช้ท่าน ล้วนแต่คนที่ไว้ใจได้และก็มีความซื่อสัตย์กับท่านอยู่เสมอในช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ทำงานไม่ว่าจะงานอะไรก็จะเป็นผลดีทั้งนั้นบางท่านทำงานเกี่ยวกับเกษตรกร อันนี้ก็ดีไม่ว่าท่านจะทำนาหรือปลูกสวนทำไร่อันนี้ก็ถือว่าดีท่านลงทุนอะไร ไปในช่วงก่อนนั้นช่วงนี้ก็จะเป็นผลดีจะได้กำไรค้าขายผลผลิตที่ดีท่านจะมีเงินเป็นกอบเป็นกำอีกต่างหากในช่วงนี้ท่านทำรับราชการอันนี้จะมีบริวารมีลูกน้องอีกมากมายท่านจะมีชื่อเสียงและจะเป็นคนที่เรียกว่ามีคนนิยมยกย่อง ท่านอีกต่างหากและจะมีเจ้านายคอยอุปถัมภ์ค้ำชูจะทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้บางท่านนั้นอาจจะได้เป็นผู้นำของชุมชนก็เป็นไปได้ ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของแต่ละคนนั้น จะไม่เหมือนกันบางคนก็ดวงดีบางคนก็ดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ส่วนมากจะเป็นคนที่เรียกว่าดวงดีซะมากกว่าในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีจะมีคนรักคนใคร่ตัวของท่านจะมีเสน่ห์ท่านจะไปทางไหนมาทางไหนจะมีคนถามไถ่และมีคนติดตามแต่ขออย่างเดียวนะในช่วงนี้ ท่านมีเสน่ห์จริงแต่ขออย่าไปเจ้าชู้ถ้าหากว่าท่านเจ้าชู้เมื่อไรครอบครัวของท่านจะวุ่นวายกระสับกระส่ายอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้แต่ถ้าหากว่าท่านเป็นคนที่เรียกว่าไม่เจ้าชู้เป็นคนดีอยู่ในศีลธรรมการทำมาหากินครอบครัวของท่านก็จะมีความสุขมีความเจริญเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกจงทำในจุดที่ดีอย่าไปเจ้าชู้จะเป็นการดีการเงินการทองก็จะไม่รั่วไหลไปทางไหนท่านจะมีรายได้อยู่เสมอ การทำมาหากินก็จะมีจุดยืนที่ดีเพราะฉะนั้นท่านฟังคลิปของเรากันแล้ว ก็ขอทุกท่าน ที่เข้ามารับฟังจงใช้วิจารณญาณในการเข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็ติดตามไว้เราลงคลิปใหม่อีกเราก็จะได้มาพบกันอีกเช่นเคยก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปอีกครับสวัสดี